ทีนี้ก็สบายใจหายห่วงได้เลย คาถาเนี้ยกันผีได้100%
โหพี่นี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่าพี่เนี่ยเป็นมัคคทายกเฮ้ยมัคคนายกเฮ้ยมัคคนายกเฮ้ยถูกแล้ว
ขาแซวไปเรื่อย <laughs> เอาจริงๆมันแค่ช่วงก่อนต้องไปต่างจังหวัดบ่อย แม่ก็เลยสอนบทสวดมนต์บทนี้มาเขาบอกว่ากันผีได้100%เขาเล่ามานะ
นะโมสามจบนะพี่
เฮ้ยของยังอยู่ที่ใจ
ดีจังมีวิชาอยู่ด้วยอุ่นใจอ่ะเหมือนมีพระอยู่ด้วยเลยอ่ะ พรุ่งนี้นิมนต์หลวงพี่คชา ไปฉันเพลตอนเช้าด้วยนะครับ
ก็ไม่ขัดข้องแต่ว่าไม่ขอข้าวหมูแดงไม่ขอข้าวขาหมูนะมันย่อยยากตอนเช้า
ไม่ใช่แพงเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ฝันดีนะครับพศ
นอนก่อนละครับคุณช่างหาเล่น นอนนะ
ครับ
ฝันดีครับ
มันมืดอ่ะเขากลัว
นอนไปเถอะ ไอ้บุญ
ปิดไฟทำไมมันมืดน่ากลัว
ก็มันสว่างนอนไม่หลับมึงจะเปิดไฟให้ผีมาหาหรือไงเรา
จริงดิพี่
จริง นอน ไอ้บุญ
ไม่ใช่
อ้าว
พี่กระชา ผมขอเปลี่ยนที่กับพี่ได้ปะ
เปลี่ยนไหมอ่ะ
ก็มันนอนตรงกลางในประตูอะพี่รู้สึกไงก็ไม่รู้อะ
โอ้ยนอนตรงไหนก็นอนเธอเหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เอา นอนนะ
โอเคพี่
ไอ้บุญ ไอ้บุญ
ไม่ใช่ฝั่งนู้น
ใครเปิด
ไม่ใช่ผม
พี่ หรือว่าผี
ไม่ใช่ผม
ว่าผีวะพี่
ไม่ใช่
ไม่มีผีไม่มี
ผม
หรือว่าผีพี่
เราตั้งนโมกันแล้วไง
นโมช่วยไม่ได้แล้ว ไม่ได้